อ่าสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งอ่าครั้งนี้ก็จะเป็นเรื่องวงกลมหนึ่งหน่วยนะ ซึ่งเราจะมีมุมกำหนดมาให้ จะมีมุม สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยหกสิบ นะคะ วิธีการหาหาอย่างไร เดี๋ยวดูในคลิปต่อๆไปเนาะ วันนี้ก็เอาเป็นการหมุนวงกลมกันก่อนนะคะ ซึ่ง เราลองมาเปลี่ยนมุมองศาให้เป็นเรเดียนนะ ซึ่ง สามสิบ องศาเนี่ยจะมีค่าเท่ากับพายส่วนหกนะคะ อันนี้จำก่อนได้เนาะ สี่สิบห้า องศาคือพายส่วนสี่ หกสิบ องศาคือพายส่วนสาม เก้าสิบ องศาคือพายส่วนสอง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาคือพายเดียว สองร้อยเจ็ดสิบ องศาคือสามพายส่วนสองนะคะ และ สามร้อยหกสิบ องศาก็คือสองพาย หมุนครบหนึ่งรอบวงกลมพอดีนะ ทีนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับมุม sin cos tan นะคะ สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ อันนี้จะเห็นว่า sin เนาะ นี่ sin สามสิบ ก็ช่องนี้ sin สี่สิบห้า sin หกสิบ ก็ช่องนี้นะคะ เริ่มต้นเลยไอการ หาค่าของมันเนี่ย ถ้าใครที่ยังไม่แม่นก็ไปหาดูคลิปหลังๆได้นะคะ อ่า เดี๋ยวขอเขียนค่าเลยละกันเนาะ อ่า sin สามสิบ เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองนะคะ sin สี่สิบห้า ก็คือรูทสองส่วนสอง cos ไอ sin หกสิบ ก็จะเท่ากับรูทสามส่วนสองนะ ทีนี้มาดูค่า cos cos สามสิบ จะมีค่าเท่ากันกับ sin หกสิบ เลย ก็ได้เท่าไหร่ล่ะ cos สามสิบ ก็จะเป็นรูท อ้าว cos สามสิบ ก็จะเป็นรูทสามส่วนสองนะ cos สี่สิบห้า ก็คือรูทสองส่วนสอง ไม่กลับอะไร ส่วน cos หกสิบ องศาจะมีค่าเท่ากับ sin สามสิบ องศาคือหนึ่งส่วนสองนะคะ tan tan เนี่ย ถ้าเป็นการนับนิ้วเนี่ย เราจะนับแต่นิ้วเนาะ เราจะไม่เอาฝ่ามือมาร่วมด้วย เพราะฉะนั้น tan สามสิบ ก็เท่ากับหนึ่งส่วนรูทสาม tan สี่สิบห้า คือรูทสองส่วนสองหรือหนึ่งนั่นเองนะคะ tan หกสิบ ก็คือรูทสาม อ่า มาดูส่วนกลับทีนี้ส่วนกลับของไซน์ก็คือโคเซก ใช่ไหม ส่วนกลับของ cos ก็คือ sec และส่วนกลับของ tan ก็คือ cot นะ อันนี้ ก็จะเป็นสิ่งที่เราควรรู้เอาไว้ก่อนที่เราจะไปหมุนวงกลมกันนะคะ โอเค อ่ะ มาดูวงกลมหนึ่งหน่วย วงกลมหนึ่งหน่วยนะ เราจะเริ่มจากจุดตรงนี้ ตรงนี้คือ จุดเริ่มจากตรงนี้คือศูนย์ นะ ศูนย์ เราจะหมุนทวนเข็มนาฬิกา นี่ทวนเข็มมาอย่างนี้ ใช่ป่ะ ทวนเข็ม ปกติเข็มนาฬิกามันหมุน หมุนลงใช่ไหม วิ่งลงมา แต่อันนี้เราไม่ ไม่ลง เราจะขึ้นนะคะ ก็พอขึ้นไปด้านบนมานี่ก็จะกลายเป็น พายส่วนสองนะ เอาแกนก่อนนะ จากนี่เป็นศูนย์ขึ้นมานี่เป็นพายส่วนสอง มานี่เป็นพาย ลงล่างเลยฟิฟมานี่เป็นสามพายส่วนสองนะ และหมุนหนึ่งรอบเหมือนเมื่อกี้ หนึ่งรอบก็คือสองพายพอดีนะคะ ทีนี้วงกลมหนึ่งวงเนี่ย เราแบ่งออกเป็นสี่ส่วนเนาะ เราเรียกว่าสี่ quadrant นะคะ โดยจะประกอบไปด้วย quadrant ที่หนึ่งอ่า เราเขียนแทนด้วย คิว หนึ่ง ซึ่งเครื่องหมายของ quadrant นี้เนี่ย เราจะดูแกน x ก่อน x คือแนวนอนใช่ไหม y คือแนวตั้ง เพราะฉะนั้นเครื่องหมายของมันเนี่ยเป็นบวกแน่นอน x เป็นบวก y เป็นบวกนะคะ เครื่องหมายใน quadrant ที่หนึ่งก็เลยเป็นบวกบวก ต่อมา อ่า มาดู quadrant ที่สองตรงนี้นะ quadrant ที่สองเนี่ย เครื่องหมายเราพิจารณาเครื่องหมายก่อน แกน x เครื่องหมายเป็นอะไรคะ เป็นลบ แกน y เครื่องหมายเป็นบวก จะเห็นว่าเครื่องหมายมันคือลบบวก โอเคเนาะ เราก็จะพิจารณาไปอย่างรวดเร็วเลย quadrant ที่สอง ต่อมา quadrant ที่สาม แกน x เป็นลบ แกน y เป็นลบ จะเห็นว่ามันคือลบทั้งสองอันเลย เพราะฉะนั้น quadrant ที่สามก็คือลบลบนะคะ quadrant ที่สี่สุดท้ายแล้ว แกน x เป็นไรเอ่ย ไหนลองตอบสิ <laughs> เป็นบวกนะ x เป็นบวก y เป็นลบนะคะ ก็จะได้ค่าตามนี้เลย ทีนี้สิ่งที่เราควรจะรู้อีกเรื่องก็คือ เอ๊ะ มันฟังก์ชันตรีโกณเนี่ย มันจะบอกมาเป็นค่า cos ค่า sin ใช่ไหม ทีนี้สิ่งที่เราต้องรู้ต่อมาก็คือ x คือค่าของ cos อ่า x cos y คือค่าของ sin อันนี้คือสิ่งที่เราควรรู้และต้องรู้เนาะ โอเคนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูมุมของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้นะ ไม่ได้มีแค่ศูนย์พายส่วนสองพายแล้วก็สามพายส่วนสองมันมีเยอะกว่านั้น แต่เรื่องคร่าวๆที่เราควรรู้ก็คือพายส่วนหกพายส่วนสี่และพายส่วนสามถ้าเรารู้ค่ามันเราก็จะหาค่าได้นะคะ เช่น อ่ะ ดูพายส่วนหกก่อน พายส่วนหกก็ประมาณนี้เนาะ อ่า พายส่วนหกเนี่ย ถ้าเราดูมันก็คือกี่องศาคะ สามสิบ องศาใช่ไหม เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่า x คือค่า cos y คือค่า sin ดังนั้น เราก็มาหาว่า cos สามสิบ องศาเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ และ sin สามสิบ องศาเท่ากับเท่าไหร่ เราก็จะได้ค่าของอ่าค่าของ x และ y ของพายส่วนหกได้เนาะ ถ้าเราลองดูเนี่ยอ่า cos สามสิบเนี่ยมีค่าเท่ากับ root สามส่วนสอง ส่วน sin สามสิบเนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง นี่ก็คือค่าของมันนะคะ ทีนี้ถ้ามันจะไปตก quadrant ไหนเนี่ย มันก็จะตอบเครื่องหมายตามนั้น โอเคเนาะ เช่นสมมุติหามาได้อ่ามาตก quadrant นี้ แสดงว่าอ่าพายส่วนหกของเราเนี่ย แกน x เนี่ยเป็นลบแน่นอนนะคะ ค่า x เป็นลบ ค่า y เป็นบวก ประมาณนี้เนาะ อ่ะ ต่อมาพายส่วนสี่ พายส่วนสี่ก็คือ สี่สิบห้า องศา ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ พายส่วนสี่ ก็ยังเหมือนเดิม x cos y sin ใช่ไหม cos นี่คือค่า sin cos พายส่วนสี่หรือ cos สี่สิบห้า องศาก็คือ root สองส่วนสองใช่ป่ะ sin สี่สิบห้า องศาหรือ sin พายส่วนสี่ก็คือ root สองส่วนสองเช่นเดียวกันนะคะ โอเคนะ อันนี้สำหรับมันตก quadrant ที่หนึ่งนะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูต่อไปว่า เอ๊ะ ถ้ามันตก quadrant อื่นล่ะ ต่อมาสุดท้ายแล้วพายส่วนสาม พายส่วนสามก็หาค่า cos ค่า sin เหมือนเดิม x คือ cos y คือ sin เนาะ พายส่วนสามก็คือ หกสิบ องศา cos หกสิบ ก็คือหนึ่งส่วนสอง sin หกสิบ ก็คือ root สามส่วนสองนะคะ ประมาณนี้คร่าวๆเลยเนาะ ทีนี้เราจะมาหมุนวงกลมหนึ่งหน่วยกันโดยมีตัวอย่างมาให้ เดี๋ยวจะอธิบายในถัดไปนะคะ อ่ะ มาดูกัน อันนี้คร่าวๆเนาะ อ๋อ อันนี้ หกสิบ องศา อ่า ตัวอย่างมาดูตัวอย่าง บางคนบอก เอ๊ย ยังคิดไม่ได้เลย มาตัวอย่างแล้ว อ่ะ มาดูตัวอย่างแรกก่อนข้อที่หนึ่ง อ่า เขาบอกว่าจงหาค่าของ sin เจ็ดพายส่วนสามและ cos เจ็ดพายส่วนสาม เรามาหาค่า sin เจ็ดพายส่วนสามกันก่อน วิธีการหาค่าของมันนะคะ วิธีการก็คือเอาเจ็ดตั้ง โอเคนะ วิธีคิดนะ โอ้ย ปากกาใหญ่ไปไม่สวย อ่ะ คิด เจ็ดพายส่วนสามคืออะไร เอาเจ็ดตั้ง เอาสามมาหาร สามอะไรได้เจ็ด สาม สองเป็นหก เหลือเศษเท่าไหร่คะ เศษหนึ่ง ดังนั้น เจ็ดพายส่วนสามเนี่ย มันคือเท่าไหร่ จำนวนเต็ม สอง ก็คือสองพาย ใช่ไหม เศษ เศษเป็นเท่าไหร่ เศษเป็นพายส่วนสามนะคะ ก็บวกด้วยพายส่วนสามนะ นี่ก็คือ เจ็ดพายส่วนสาม เราเอามาหารแบบนี้ แล้วเราได้คำตอบของมันก็คือสองพายบวกพายส่วนสาม อ่ะ เรามาดูสองพาย สองพายคือตรงไหน สองพายคือการวิ่งรอบวงใช่ไห จากจุดนี้วิ่งมาติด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 ครบรอบวงเป็นสองพายแล้วเป็นไงต่อ ไปอีกพายส่วนสามพายส่วนสามก็ประมาณนี้ โอ้เอายาวกว่านี้ก็ได้เนาะมันมันก็อยู่ใน quadrant เนี่ยเนาะบางคนถามว่าเอ๊ะต้องขีดประมาณไหนเราเราไม่ได้ขนาดนั้นเรารู้แค่ว่ามันอยู่ quadrant ไหนก็พอนะคะจะเห็นว่ามันอยู่ใน quadrant ที่หนึ่งใช่ไหม quadrant ที่หนึ่งทีนี้มาดูค่าข้างหลังค่าตรงนี้สำคัญมาก พายส่วนสามเนี่ย เราก็มาหาว่า เอ ไอ cos พายส่วนสาม กับไซน์พายส่วนสามเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ cos พายส่วนสามก็คือ cos เท่าไหร่คะ หกสิบองศาใช่ไหมพายส่วนสามคือหกสิบองศา cos หกสิบก็คือหนึ่งส่วนสอง ไซน์ล่ะไซน์ก็คือไซน์หกสิบเนาะก็อ้าวไซน์หกสิบก็รูทสามส่วนสอง จะเห็นว่าคำตอบเราได้มาแล้วสองคำตอบก็คือค่าไซน์ค่าไซน์เราก็ตอบได้เลยว่ามันคือรูทสามส่วนสองส่วนค่า cos ขอเขียนอย่างนี้นะเพราะไม่ได้เตรียมมาดีๆโอเคอะ คำตอบของมันนะคะมีแค่นี้เพราะมันตกใน quadrant ที่หนึ่งเนาะเครื่องหมายเป็นบวกบวกโอเคผ่านทีนี้มาดูข้อสองกันบ้าง อ่าข้อสองบอกว่า จงหาค่าของไซน์และ cos ยี่สิบสามพายส่วนสาม เราก็ทำเหมือนเดิมคือมาตั้งหารใช่ไหม เอายี่สิบสามตั้ง เอาสามมาหาร สามอะไรได้ยี่สิบสาม สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดอ่าสาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดลบกันเหลือเศษสอง แล้วเราก็มาเขียนเจ็ดพายบวกสองพายส่วนสาม เอ๊ะ เมื่อกี้ครูได้สอนไหมนะสองพายส่วนสามไอตัวเลขที่ครูสอนเนี่ยจะมีอยู่หลักๆที่ใช้นะคะจะมีพายส่วนหกพายส่วนสี่แล้วก็พายส่วนสาม อันนี้จะเห็นว่าเป็นสองพายส่วนสามมันก็มองยากเกินไปเพราะฉะนั้นการตั้งหารของเราเราจะไม่หารอย่างนี้ นะไม่หารอย่างนี้ แต่เราจะไปหารอีกแบบเพื่อให้ได้คำตอบที่ง่ายขึ้นอ่าเดี๋ยวขอไม่ไม่ลบนะจะได้เปรียบเทียบกันเอาไว้ตรงนี้แล้วกันอ่ะใช้ปากกาอีกสีขอใช้สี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  สี ม่วงแล้วกันอ่ะ โอเค ยี่สิบสามตั้งนะเอา สามมาหารนะคะเราก็ดูว่าสามอะไรได้ใกล้เคียงยี่สิบสามที่สุดจะเห็นว่า สาม แปด ยี่สิบสี่นี่เกินมาไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรย้ำว่าไม่เป็นไรยี่สิบสามลบยี่สิบสี่เหลือลบหนึ่งทีนี้เราเอามาเขียนได้แล้วเราได้แบบนี้มาแล้ว แล้วไปลบทำไม ใช่ไหมแล้วลบทำไม มือไปโดนนะนะ อ่ะโอเค ได้มาแบบนี้แล้วเอามาเขียนเลยค่ะ เพราะฉะนั้น ยี่สิบสาม พายส่วน สาม มันคือจำนวนเต็มเท่าไหร่จำนวนเต็ม แปด พาย แล้วเป็นไงคะ ลบด้วยพายส่วนสามอ่ามีลบแล้ว เพราะมันคำตอบมันเป็นลบหนึ่งอ่ะ ก็เลยเป็นลบพายส่วนสามอ่ะ ทีนี้เรามาหมุนวงกลมพร้อมๆกัน มา เริ่มแรกเลย แปด พายเนาะ จากที่เราเคยรู้แล้ว วิ่งมานี่เป็น หนึ่ง พาย มานี่เป็น สอง พาย สาม พาย สี่ พาย ห้า พาย จะเห็นว่าถ้ามันตกตรงนี้จะเป็นเลขคู่ ถูกไหม ถ้ามาตรงนี้จะเป็นเลขคี่ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องหมุนให้ยากเลย โอเค เรารู้แล้ว อ๋อ แปด เนี่ย วิ่งมาติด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 เอาถึงนี่ก็เป็น แปด แล้วนี่ใช่ไหมเพราะเลขคู่อยู่ตรงนี้ แล้วเป็นไงคะ ลบพายส่วนสาม ลบ แสดงว่าเป็นไง มันต้องย้อนกลับ เพราะมันลบไง คนละทางและอีกอันบวกอีกอันลบ ดังนั้นข้อนี้เลยตอบ quadrant ที่ สี่ นะ quadrant ที่ สี่ เครื่องหมายเป็นไรล่ะ เราก็มาดูเครื่องหมายก่อน เครื่องหมาย quadrant ที่ สี่ เนี่ย ตรงนี้เป็นบวกลงล่างเป็นลบ เพราะฉะนั้นนี่คือบวกนี่คือลบนะคะ x cos y sin จำได้ใช่ไหมอ่า x คือค่า cos y คือค่า sin เราหา cos อะไร sin อะไรล่ะ วิธีการหาก็ตัวเดิม นี่ตรงนี้ค่ะ พายส่วนสาม พายส่วนสามคือกี่องศา ก็ หกสิบ องศาเหมือนเดิมใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะมาหา cos หกสิบ กับ sin หกสิบ ว่าได้เท่ากับเท่าไหร่ cos หกสิบ อุ้ยตายได้เหมือนเมื่อกี้เลยคือ หนึ่งส่วนสอง ใช่ไหม sin หกสิบ ล่ะ sin หกสิบ ก็คือรูทสามส่วนสอง แต่เห็นว่าข้างหน้ามีอะไรคะ ข้างหน้ามีลบใช่ป่ะ เราก็เอาเนี่ยคำตอบที่ได้เนี่ยไปตอบเลย อ่ะ แสดงว่า sin ยี่สิบสาม พายส่วนสาม มันคือ ลบรูทสามส่วนสอง โอเคนะ ต่อมา cos ยี่สิบสาม พายส่วนสามล่ะคะ ก็ได้เท่ากับบวกหนึ่งส่วนสอง นี่ก็ได้คำตอบแล้ว เห็นไหม โอ้โห คณิตศาสตร์ง่ายนิดเดียว ไม่มีอะไรยากเลย ข้อนี้ครูเตรียมมาไว้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย บางข้ออาจจะแบบว่าให้เราลอง ลอง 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 ลองเอาไปทำดูเนาะ เป็นตัวอย่างก็ได้ เป็น ไม่ใช่เป็นตัวอย่าง เป็นการบ้าน เอาลองไปทำเล่นๆดูนะ สนุกสนุก โอเค คณิตศาสตร์สนุกได้เหรอคะ อ่า สนุกสิ เลขเป็นไง เลขไม่เหมือนกัน โอเคได้ อ่ะ มาข้อสามกันบ้าง ข้อสามบอกให้หาไซน์และคอสของ สิบสาม พายส่วนสี่ ก็ยังคงเหมือนเดิม ส่วนสี่ จะเห็นว่าเราก็คิดว่าไง เอา สิบสาม ตั้ง เอา สี่ มาหาร สี่ อะไรได้ สิบสาม สี่ สอง แปด ไม่ใช่ สี่ สาม สิบสอง ลบกันเหลือเศษ หนึ่ง เพราะฉะนั้น สิบสาม พายส่วนสี่ มันคือ จำนวนเต็มเท่าไหร่เอ่ยจำนวนเต็มสามก็คือสามพายเนาะ เศษเท่าไหร่ เศษหนึ่งก็บวกเศษเข้าไปหนึ่งพายส่วนสี่นะ แต่จะไปเขียนหนึ่งพายอย่างนี้ก็เฉยเฉยเนาะ ก็เขียนเป็นพายเฉยๆเอานะคะ ข้างหน้าก็คือเลขหนึ่งนั่นแหละเนาะ อ่ะ หมุนเลยทีนี้เราจะเห็นว่าว้ายเลขคี่มาหาเราแล้ว ใช่ไหม เลขคี่ก็มาตรงไหนสามพาย ก็มาตรงนี้ใช่ไหมคะ เลขคี่เอามาเขียนเนี่ยไม่ตรงเลย ไม่เป็นไรเนาะ นี่คือสามพาย แล้วเขาบอกว่าไง บวกไปอีกเท่าไหร่เอ่ย พายส่วนสี่ พายส่วนสี่คือไง งึกงึกน้อยๆตรงนี้ พายส่วนสี่นี้แถวๆนี้ ดังนั้นตกใน quadrant ที่สาม เราก็มาพิจารณาเครื่องหมายใช่ไหม ไม่มีอะไรมากเลย พิจารณาเครื่องหมาย quadrant สาม จะเห็นว่า quadrant ที่สาม แกน x เป็นลบ แกน y เป็นลบ มันก็คือลบลบนั่นเองใช่ไหมคะ แล้วมุมล่ะ เราจะเอามุมอะไร อ่า เราก็มาพิจารณาว่า เอ๊ะ ข้อนี้มันเป็นพายส่วนสี่เนาะ พายส่วนสี่มันก็คือกี่องศาคะ สี่สิบห้า องศาใช่ไหม เราก็มาหา อ่ะ x คือค่า cos y คือค่า sin ก็เขียนไว้สำหรับใครที่ไม่คล่องนะ ใครที่คล่องแล้วไม่ต้องเขียน คิดเลย อ่ะ cos สี่สิบห้า ก็คือ root สองส่วนสอง sin สี่สิบห้า ก็คือ root สองส่วนสอง เช่นเดียวกันนะคะ ก็เลยได้คำตอบแล้วว่า sin ข้อนี้ sin ตอบว่าลบ root สองส่วนสองนะ ส่วน cos cos ได้เท่าไหร่เอ่ย ก็ได้ลบ root สองส่วนสองเช่นเดียวกัน อ่า ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะ ข้อสี่ มาข้อสี่ เอ ข้อสี่ก็คิดคล้ายๆเดิมเลย อ่า เดี๋ยวพาดูข้อสี่นะคะ จะเห็นว่าข้อสี่เนี่ย สิบเก้าพายส่วนสี่ใช่ป่ะ สิบเก้าตั้งเอาสี่มาหาร สี่อะไรได้สิบเก้า แต่ลบกันต้องเหลือเศษหนึ่งนะ ไม่งั้นก็เศษลบหนึ่งเท่านั้น อย่าให้มันเป็นสองเป็นสาม สี่อะไรได้สิบเก้า จะเห็นว่า สี่ ห้า ยี่สิบ เอ๊ะครูคะ สิบเก้าลบยี่สิบได้ไหม ลบได้ค่ะ เหลือเศษลบหนึ่ง ประมาณนี้ อันนี้เขียนให้เข้าใจง่ายๆเนาะ ดังนั้นเลยได้ว่า สิบเก้าพายส่วนสี่เนี่ย มันคือ ห้าพายลบกับพายส่วนสี่นะคะ ห้าพายลบพายส่วนสี่ เราก็หมุนวงกลมเลย อ่า หมุนวงกลม ห้าพายอยู่ตรงไหนล่ะ อยู่ตรงนี้ นี่วิ่งมาติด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 ห้าพาย เพราะเป็นเลขคี่ใช่ไหม คี่อยู่นี่ แล้วก็เป็นไง ลบออกพายส่วนสี่ ลบต้องเป็นไงคะ ย้อนกลับ ก็ย้อนกลับขึ้นไป ตกใน quadrant ที่สอง อ่า quadrant ที่สอง แล้วก็มาเขียนไว้ x คือค่า cos y คือค่า sin นี่ เอ๊ะ เรารู้มุมได้ไงนะ ก็มุมตรงนี้เลย มุมตรงนี้คือมุม พายส่วนสี่หรือ สี่สิบห้า องศา แสดงว่าเราต้องมาคิดว่า cos สี่สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่ ไซน์ สี่สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่ แต่ก่อนที่จะไปดูตรงนั้น เราดูก่อนว่าเครื่องหมายเป็นอะไร quadrant ที่สอง เครื่องหมายเป็นลบกับบวกนะ ก็เลย cos สี่สิบห้า คือ root สองส่วนสอง ไซน์ สี่สิบห้า ก็คือ root สองส่วนสอง นี่ได้คำตอบแล้ว ดังนั้นคำตอบของเราค่าไซน์นะคะ ค่าไซน์เราตอบว่า root สองส่วนสอง ค่า cos เราตอบว่าลบ root สองส่วนสอง อ่า พอจะทำได้ไหมเอ่ย อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆเนาะ อธิบายคร่าวๆ อ่า เดี๋ยวขอดูตัวอย่างถัดไป ตัวอย่างถัดไปก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะ อ่ะ อันนี้ข้อเจ็ด ไอ้ข้อห้าเนี่ย เอาไปทำลองดู อ่ะ ลองทำนะคะ ลองทำดู อย่างงี้ป่ะ นะ ลองไปทำดูว่าเราได้เท่าไหร่ อ่ะ ดูข้อหกหน่อยละกัน ข้อหกขอพาทำนะคะ โอเค อ่ะ ข้อหกเราก็มาหาเหมือนเดิมใช่ไหม ได้เลขนี้มาเอามาตั้งหาร เริ่มต้นเลย ยี่สิบสาม หก หกอะไรได้ ยี่สิบสาม เราเอาใกล้เคียงนะ เหมือนที่ครูบอกเศษจะต้องเป็นหนึ่ง ไม่ก็ลบหนึ่งเท่านั้น ก็หก สี่ ยี่สิบสี่ ลบกันเหลือเศษลบหนึ่ง เอามาเขียนได้เลยไหม ได้เลย ดังนั้น ดังนั้น ยี่สิบสาม พายส่วนหกเนี่ย มันคือ สี่พาย ลบกับพายส่วนหก จากนั้นทำไง โอ้โห ได้แล้ว เอาไปหมุน ใช่ไหม เอาไปหมุน สี่พายอยู่ตรงไหนอ่ะ สี่พายก็คือเลขคู่ นี่วิ่งมาติ๊ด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 วิ่งทวนเข็มมานี่ ถึงนี่เป็นสองพาย แล้วเป็นไง ไอ้เป็นสี่พาย โทษ อ่า แล้วย้อนกลับใช่ไหม เพราะเครื่องหมายเป็นลบก็ย้อนกลับมานี่ เพราะฉะนั้นข้อนี้เลยตอบ quadrant ที่สี่ และ quadrant ที่สี่นะคะ จะเห็นว่าเครื่องหมายเป็น เป็นอะไร แกน x เป็นบวกใช่ไหม แกน y เป็นลบ อ่า ก็มาหาค่า cos ค่าไซน์เหมือนเดิมนะ ทำสิ่งเดิมๆให้เป็น ทำให้เป็นสิ่งเดิมๆ เป็นนิสัย เราก็จะหาได้อย่างรวดเร็วนะคะ อ่า cos cos อะไรอ่ะ เราก็จะมาหา cos พายส่วนหก cos พายส่วนหก คือมุมเท่าไหร่ มุม สามสิบ องศาใช่ไหม cos สามสิบ องศาเท่ากับ รูทสามส่วนสอง และไซน์สามสิบ องศาล่ะ ก็ได้เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง ดังนั้นเราก็จะได้คำตอบแล้วว่า ไซน์ยี่สิบสาม พายส่วนหกเนี่ย มันคือลบหนึ่งส่วนสอง และ cos ยี่สิบสาม พายส่วนหก ก็คือ รูทสามส่วนสอง โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ น่าจะพอเข้าใจเนาะ ทีนี้ อ่า สองข้อสุดท้าย ข้อเจ็ด มาดูกันหน่อย ข้อเจ็ดจะเห็นว่ามันติดลบเนาะ วิธีการของเราคือตั้งหารเสมือนว่าไม่มีลบ อ่า คิดว่ามันไม่มีลบก่อน สอง ร้อยสิบสาม หารด้วยอะไร หารด้วยสี่ สี่ ห้า ยี่สิบ เหลือเศษ สิบสาม อะไรต่อล่ะคะ สี่ สาม สิบสอง เหลือเศษ หนึ่ง โอเค เราก็เอามาเขียน จะเห็นว่า สองร้อยสิบสาม พายส่วนสี่เนี่ย เมื่อเอามาแยกมันคือ ห้าสิบสาม พายใช่ไหม บวกด้วยพายส่วนสี่ แต่ข้อนี้มันไม่ใช่ สองร้อยสิบสาม พายส่วนสี่นี่นะ มันคืออะไรคะ มันคือลบ สองร้อยสิบสาม พายส่วนสี่ ดังนั้นวิธีการทำคือนักเรียนเอาลบเข้าไปเลย เนี่ย เอาลบเข้าไปในพวกนี้เลย จากแต่ก่อนเนาะ มันเป็น ห้า พายบวกพายส่วนสี่ใช่ไหม เราตบลบเข้าไปเลย อ่ะ วงเล็บคนละสีกันแล้ว เดี๋ยวนะ ไม่สวยไม่สวย ต้องเปลี่ยน โอเค อ่ะ จากนั้นเราก็ตบลบเข้าไปนะคะ ก็จะกลายเป็นลบห้าพายก็เป็นลบห้าพาย ลบ เจอพายส่วนสี่ก็เป็นลบพายส่วนสี่ นี่ไง ก็เป็นแบบนี้ คำตอบของมันคือตรงนี้ สำคัญนะ ไม่ได้สำคัญชะไหน สำคัญจริงๆ นะ ตรงนี้ ตรงนี้สำคัญ จากนั้นเราไปหมุนวงกลมค่ะ อ่า หมุนวงกลม เอ๊ะ คุณครูลบห้าอยู่ตรงไหนล่ะ โห ลบห้าพายเนี่ย อ่า เมื่อกี้บอกทวนเข็มใช่ไหม ถ้ามันเป็นบวกนะคะ แต่ถ้ามันเป็นลบเมื่อไหร่ นักเรียนตามเข็มนาฬิกา ตามเข็มนาฬิกา เนาะ ถ้ามันเป็นบวก เอ้ย ถ้ามันเป็นลบนะ sorry พูด พูดผิดเนี่ย ถ้ามันเป็นลบตามเข็มนาฬิกาเนาะ ก็มานี่ก็คือลบหนึ่งพาย คือนี่มาลบสองพาย ลบสามพาย ลบสี่พาย ลบห้าพาย ไว้มาตกตรงนี้นะ หรือเราจำง่ายๆ มันเป็นเลขคี่เนาะ เนี่ยวิ่งมาตรงนี้พอดีเป็นลบห้าพาย อ่ะ เดี๋ยวขอวาดวงกลมดีๆก่อน เอ้ย ชึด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 มานี่ โอ้ ยึกยักยึกยักเล็กน้อย ลบห้าพาย แล้วเป็นไงอีก ลบพายส่วนสี่ จะเห็นว่ามันลบแล้วใช่ไหม มาข้างนี้มัน มันย้อน มันทวนเข็ม มันตามเข็มอะ พูดถูกไหมเนี่ย มันตามเข็มนาฬิกามา มันลบและ เราลบต่ออีกพายส่วนสี่ เพราะฉะนั้นตกใน quadrant ที่สอง quadrant ที่สองเครื่องหมายเป็นอะไร เป็นลบบวก ใช่ไหมคะ ก็ทำวิธีเมื่อกี้เลย จะเห็นว่าค่า x คือค่า cos ค่า y คือค่า sin ใช่ไหม x cos y sin แล้วเราต้องหามุมตรงไหนล่ะ ก็มุมตรงนี้ไง พายส่วนสี่ พายส่วนสี่คือกี่องศา สี่สิบห้า องศา ใช่ไหม โอ้โห สบายเลยง่ายมากเลย cos สี่สิบห้า เป็นเท่าไหร่ เป็น รูทสองส่วนสอง sin สี่สิบห้าล่ะคะ รูทสองส่วนสอง อ้าว นั่นไงได้คำตอบแล้ว ง่ายมาก ใช่ไหม sin เราก็มาเขียนคำตอบได้เลย sin คือ ไซน์คือ root สองส่วนสอง นะ cos ล่ะ cos มีอะไร มีลบด้วย ก็จะเป็นลบ root สองส่วนสอง นี่ก็จะได้คำตอบเรียบร้อย อ่ะ ทีนี้ข้อสุดท้าย สุดท้ายแล้วนะ อ่ะ สุดท้าย หาไซน์ของลบยี่สิบสามพายส่วนสี่ แล้วก็ cos ลบยี่สิบสามพายส่วนสี่ ทำวิธีการเดิมเลยคือ คิดเลขเลขที่ไม่มีลบก่อน ยี่สิบสามพายส่วนสี่ สี่อะไรได้ยี่สิบสาม สี่หก ยี่สิบสี่ ใช่ไหม ลบกันเหลือเศษลบหนึ่ง ดังนั้น อ่ะ เรามาคิดก่อน ยี่สิบสามพาย สองพายอะไรล่ะ ยี่สิบสามพายส่วนสี่เนี่ย มันคือ หกพายลบพายส่วนสี่ใช่ไหมคะ เพราะมันเศษหนึ่งเนาะ หนึ่งพายส่วนสี่ แต่อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าโจทย์เขาไม่ได้ให้บวกมา เขาให้มาเป็นอะไร เป็นลบ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเขียนลบไว้ข้างหน้านะ ลบยี่สิบสามพายส่วนสี่ เราก็เอาลบมาคูณเข้าทั้งสมการนะ ซึ่งสมการของเรา ไม่ใช่สมการสิ มาคูณเข้าทั้งทั้งมุมเนี้ย ทั้งยวงนี้เลย นี่ ก็คูณเข้านะ ลบเจอหกพายก็เป็นลบหกพาย ลบเจอบวกพายส่วนสี่ เอ้ย ลบเจอลบพายส่วนสี่ก็กลายเป็นบวกพายส่วนสี่นะ โอเค ทีนี้เราได้มาแบบนี้แล้วเรามาหมุนวงกลมกันนะคะ หมุนวงกลมพร้อมๆกัน ลบหกพายอยู่ไหนอะ ติดติดติดไว้ ใหญ่ไม่พอ ชอบใหญ่ๆอะ นี่ ปิดเส้น ติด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 มานี่หกพาย ใช่ไหม ลบหกพาย ไม่ใช่หกพายนะ ลบหกพาย แต่เป็นไง แต่มันบวกพายส่วนสี่ เพราะฉะนั้นมันต้องไปทางเดียวกันหรือสวนกัน อีกอันเป็นลบ อีกอันเป็นบวก มันก็ต้องสวนกันถูกไหม อ่า มาตกใน quadrant ที่เท่าไหร่พอดี quadrant ที่หนึ่งพอดีนะ quadrant ที่หนึ่งพอดี y ง่ายแล้ว x คือค่า cos y คือค่า sin นะ พายส่วนสี่มันก็คือ สี่สิบห้า องศา เพราะฉะนั้น cos สี่สิบห้า อ่ะ เดี๋ยวข้อนี้เครื่องหมายเป็นบวกบวกเพราะตกใน quadrant ที่หนึ่งแน่นอนนะ cos พายส่วนสี่หรือ cos สี่สิบห้า องศา มันคือ root สองส่วนสอง sin ก็คือ root สองส่วนสอง ดังนั้นค่า sin ก็คือ root สองส่วนสอง และค่า cos เอาส่วนสามมาจากไหน สงสัยหิวข้าวแล้ว อ่า อันนี้ก็จะเป็น <laughs> root สองส่วนสองเหมือนกันนะคะ โอเค เนื้อหาเราก็มีประมาณนี้เนาะ ก็ไปหัดทำ ขอให้โชคดีกับการทำโจทย์ ทำโจทย์บ่อยๆนะคะ จะได้คล่องๆ โอเค สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้